สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยกับขายดีมาก Channel 108 นะครับ ในการสมัครโปรเน็ตของค่าย AIS นั้นจะมีโปรเน็ตออกมาให้เราเลือกในการสมัครมากมายเลยนะครับ แต่โปรเน็ตที่ราคาถูกของค่าย AIS นั้นจะหายากมาก ในวันนี้ผมจึงเอาโปรเน็ตของค่าย AIS วันทูคอราคาถูก ที่ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 4 เมกนะครับ เราจะสามารถสมัครได้ทั้งซิมเก่าและซิมใหม่ได้เลยนะครับ จะเป็นราคาเหมาๆราคาถูกมาก แบบราย 1 วัน 7 วัน 30 วัน มาให้เราเลือกในการสมัคร ในโปรนี้จะมีรหัสในการสมัครได้ทันทีเลยนะครับ เราก็ไปดูรายละเอียดกันเลย ก่อนชมคลิปก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับ กับแพ็กเกจที่ 1 นะครับเหมาเหมา32 บาท 4 เมกต่อ 1 วัน เราจะสามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ไม่อั้นไม่ลดสปีดที่ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 4 เมก อายุการใช้งานนาน 24 ชั่วโมง ราคา 32 บาท เป็นราคารวม VAT ก็จะอยู่ที่ 34.24 บาท มาพร้อมรหัสในการกดสมัครเพียงเรากด ดอกจัน 777 ดอกจัน 7149 กดสี่เหลี่ยม แล้วโทรออกได้เลยนะครับ แพ็กเกจที่ 2 เหมาเหมา 220 บาท 4 เมกต่อ 7 วัน เราจะสามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ไม่อั้นไม่ลดสปีด ที่ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 4 เมก อายุในการใช้งานนาน 7 วัน ราคา 220 บาท เป็นราคารวม VAT ก็จะอยู่ที่ 235.40 บาท มาพร้อมรหัสในการกดสมัครได้ทันที เพียงเรากดดอกจัน 777 ดอกจัน 7154 กดสี่เหลี่ยม แล้วโทรออกได้เลยนะครับ แพ็กเกจที่ 3 เหมาเหมา 650 บาท 4 เมกต่อ 30 วัน เราจะสามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ไม่อั้นไม่จำกัดปริมาณไม่ลดสปีด ที่ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 4 เมก อายุในการใช้งานนาน 30 วัน ราคา 650 บาท เป็นราคารวม VAT ก็จะอยู่ที่ 695.50 บาท มาพร้อมกับรหัสในการกดสมัครได้ทันที เพียงเรากดดอกจัน 777 ดอกจัน 7159 กดสี่เหลี่ยม แล้วโทรออกได้เลยนะครับ เราจะสามารถใช้งานแพ็กเกจนี้หลังจากได้รับ SMS ยืนยันในการสมัครนะครับ ขอขอบคุณที่ดูคลิปจนจบ แล้วเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ